สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 2568 คนที่คุณถอยออกมา ประจำพลังงานชาวราศีตุลลัคนาตุล คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะเอาละค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน พลังงานเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ พลังงานแรกเป็นของคุณ แล้วก็พลังงานถัดไปเป็นคนของคุณ แต่การอ่านพลังงานไพ่เป็นแบบภาพรวมนี้สามารถสลับพลังงานได้นะคะ ก็ถ้ามันตรงกับอันไหนเราก็ยึดอันนั้น เอาละค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใด เราดูภาพรวม บางข้อความอาจจะสะท้อนถึงคุณ บางข้อความอาจจะไม่ใช่ก็ปล่อยทิ้งไป บางข้อความอาจจะเป็นคนของคนอื่นเป็นข้อความของเพื่อนๆชาวราศีตุลคนอื่น มาดูเลยนะคะ ตัวคุณตอนนี้คนที่คุณถอยออกมาพลังงานคุณนะราศีตุลลัคนาตุล Five of Wands นะ คุณมองเขาอย่างไรนะ Tower Emperor Four of Pentacles ความรู้สึกของคุณ The Devil Seven of Pentacles Page of Pentacles นะคะ ตอนนี้นะคะมันเป็นความคิดเยอะนะความวุ่นวายราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดถึงปัญหา ความว้าวุ่นในความรู้สึกของคุณเอง คุณกำลังคิดจับโยงสิ่งนี้ใส่สิ่งนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ หรือคนของเราคนอีกคนนี้ คนนี้พูดอย่างนี้นะคะอะไรสิ่งนี้นะคะ มันเป็นการวุ่นวายว้าวุ่นมีคนเยอะในความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่า โอ๊ยมันไม่มีใครสนับสนุนความสัมพันธ์เราเลย แม้กระทั่งความรู้สึกนึกคิดของเราเองที่มันตีกันวุ่นอะนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยกสมมติฐานขึ้นมา ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5อะไรสิ่งเนี้ยมาโยงกันนะคะ จนเกิดความว้าวุ่นนะมันเหมือนไม่ได้คำตอบอะวุ่นวายใจอะเอาง่ายๆ ตอนนี้ตัวคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า คุณมองเขาอย่างไร คุณบอกว่าคนคนนี้นะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะเขามีความมั่นอกมั่นใจแน่นอนแหละนะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ฐานะดี มีตำแหน่ง มีอำนาจอยู่ในมือ มีความสวย มีความหล่อนะคะ แล้วก็ไม่ได้แคร์ ไม่ได้ง้อนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็เวลานั้นอ่ะเขาถ้าทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย หรือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็คือเขาจะไม่ยอมอะนะคะ สมมุติว่ามีใครพูดอะไรไม่ดีเนี่ย เอาง่ายๆก็คืออารมณ์แปรปรวนหรือเปลี่ยนแปลงหรือโมโห โมโหอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้เร็วอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ฉับพลันหรือโมโหร้ายหรือเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ปุ๊บปั๊บฉับพลันก็เปลี่ยนอารมณ์เช่นนะคะ อาจจะคุยอยู่ดีๆกับคุณสักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนใจตอนแรกเหมือนรับเรา เหมือนมีใจ นะคะทีนี้อารมณ์เปลี่ยนปุ๊บก็คือปิดใจไม่เอาไม่รับไม่เชื่อไม่ฟังเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ <laughs> นะคุณมองเขาสิ่งนั้น มีพลังงานของมังกรนะคะแล้วก็เมษเข้ามานะคะ ทีนี้ตอนนี้ตัวคุณ รู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์ จริงๆคุณว้าวุ่นนะคะเหมือนคล้ายๆเหมือนพลังงานที่แบบว่า เอาเขาออกจากหัวไม่ได้มันเหมือนคุณหลงเสน่ห์หลงอะไรเขาอะนะติดกับดักกับความรู้สึกตัวเองจริงๆนะ แต่ทีนี้คุณอะมาคิดทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญ คือมันเหมือนเราจะใช้เหตุผลแล้วก็สติปัญญาของเราเพื่อคิดไงคะเมื่อกี้บอกหมอบอกแล้วว่าคุณอะว้าวุ่นแล้วก็คิดถึงเหตุและผลแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกว่าทำไมเราถึงไปหลงหรือคิดถึงคนคนนี้ ทั้งที่บางทีคนคนนี้ เขาอะแสดงออกถึง passion น่ะที่มีต่อคุณน้อยนิดมากๆเลยและค่อนข้างเหมือนเห็นแก่ตัวหรือจะบอกว่าขี้เหนียวหรือเป็นฝ่ายรอรับ คือเหมือนศูนย์กลางของจักรวาลอะนะคะก็คือเราจะต้องไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขาชอบเพื่อให้เขาสนใจหรือเราต้องเป็นคนดีเพื่อให้เขา เราต้องเป็นคนดีเพื่อให้คนเนี้ยอยู่ในความสัมพันธ์กับเราเราเหนื่อยอะไรสิ่งเนี้ยนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นแต่ตอนเนี้ยนะคะหมอมองเห็นถึงคุณอะนะได้คำตอบ เหมือนได้คำตอบกระจ่างเหมือนมันมีแสงสว่าง ที่เปลี่ยนแปลง ในมุมมองความคิดของคุณนะคะว่า อ้าวเราไม่ควรจะไปหลงเขานี่ไปหลงอะไรเขาวะเนี่ยความชัดเจนอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะคุณพยายามลด passion หรือลดความต้องการคลั่งไคล้หรือหลงไหลหรือ crazy คนนี้นะคะเอาง่ายๆสมมติว่าถ้าเกิดร่วมงานหรือรู้จักเนี่ยคุณก็จะให้เลเวลเท่ากับสิ่งที่เขาให้คุณนะคะ คุณเอามาทบทวนแล้ว ใช้เหตุผลนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือรูปร่างหน้าตาที่เราไปหลงไหล คำพูดการกระทำเสน่ห์อะไรบางอย่างของเขาเนี่ยที่มาผูกหรือดึงรั้งใจเราไว้ให้เราอะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะตามที่เขาต้องการ เหมือนมีคนควบคุม control หรือบงการความสัมพันธ์เนี้ยโดยคนคนนั้นเราก็ยอมสิ่งนั้นไปชอบเขาเองไปหลงไหลเขาเองอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยแต่ตอนนี้คุณเข้าใจมันเหมือนคุณเข้าใจอะไรบางอย่างแจ่มแจ้งนั่นแหละด้วยที่ นะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเปิดเผยออกมาเป็นสิ่งนั้นได้ด้วย มาดูความรู้สึกนะคะของคุณ เนี่ยแนวโน้มที่คุณจะเป็นนะคะ ตุลนะ คุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกหรือการได้รับโอกาสเนี่ยคุณที่คุณมองย้อนไปในอดีตนะคะมันเหมือนคุณกำลังรู้สึกว่าความรักหรืออารมณ์ innocent ของคุณเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกเหมือนว่าในอดีตอ่ะคุณทำตัวเหมือน เหมือนรักอะเหมือนแบบ คนที่ puppy love อะรักแล้วก็เทิดทูนเชื่ออะไรสิ่งนี้นะคะ รักโดยแบบ ไม่มีเหตุผลนะความรักแบบเด็กๆที่มันอยู่ในหัวใจคุณนะคะคุณรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเหมือนในอดีตอะมันเหมือนเราทำตัวแบบเด็กๆโดยที่ไม่ได้ควบคุมอารมณ์หรือความเป็นจริงนะคะคุณพยายามจะควบคุมหรือกำลังเรียนรู้ที่จะเติบโตในอารมณ์ความรักที่เวลาเรารักใครเนี่ยความรักก็คืออารมณ์มันจะมีความไม่แน่นอนนะคะให้เราดูการกระทำคุณจะมองด้วยการกระทำด้วยเหตุและผลในการที่คุณไม่ว่าจะเจอคนคนนี้หรือจะปฏิสัมพันธ์กับคนนี้นะคะคุณจะควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองเนี่ยให้มันพอดีนะคะมันเหมือนว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณอะเป็นผู้ใหญ่นะคะใช้เหตุผลมากกว่าว่ามันเป็นความรักเหมือน puppy love ที่เรารักเขาอะ ไม่ว่าใครจะว่าเขาไม่ดีแต่เรามองเห็นเขาดีหมดเลยอะไรสิ่งเนี้ย นะคะเรามองแบบสมมติมันมี5ข้อที่มันมี choice มาเราตอบ yes หมดเลยในคนคนนี้แต่ในความเป็นจริงอะถ้าเรามองด้วยเหตุผลด้วยสายตาที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในทางด้านอารมณ์นะคะวุฒิภาวะนะเราจะมีคำว่า no ในคนคนนี้ด้วยนะคะ เนี่ยหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะมีพลังงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพลังงานคนของคุณนะตุล คนของคุณนะ Six of Swords นะคะ ไปแล้วไปไหนคะเนี่ย ไปแล้วหรือจะกลับมานะคะ เขามองคุณอย่างไร King of Swords Ace of Pentacles King of Cups ความรู้สึกของเขา Two of Wands ไม่สับสนลังเลนะคะ เก้าถ้วยโอ้ Five of Cups Energy พลังงานนะคะหมอมองถึง คนคนนี้นะคะ เหมือนว่าเขาอ่ะจะเงียบหรือนิ่งโดยที่ ปัญหานะคะมันมีนะปัญหามันมีอยู่แล้วในความสัมพันธ์แต่คนนี้ลอยตัวเหนือปัญหานะถ้ามีดราม่ามาเขาก็ออกมาเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยว สมมติคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจเขาไม่จำเป็นจะต้องอธิบายเขาก็ออกมาไม่ว่าคุณจะแย่งชิงกับใครหรืออะไรก็ไม่เกี่ยวกับคุณ เหมือนคนเนี้ย ออกจากปัญหาไปหรือหนีปัญหาหรือใช้ความเงียบอ่ะให้มันเป็น ปัญหานั้นมันไม่ได้มีทางออกหรือไม่ได้มีทางแก้อะไรหรอกเวลานะคะเวลาที่เขาเงียบหรือห่างไปคือเหมือนว่า เวลาถ้ามีปัญหาปุ๊บคุณคิดวุ่นวายว่าจะแก้สิ่งนู้นสิ่งนี้หรือจะคุยแต่คนเนี้ยก็คือเงียบไม่ติดต่อสื่อสารหรือไม่พูดไม่ได้เข้ามาคุยมาเคลียร์ คุณก็จัดการกับอารมณ์ของคุณเองหรือคุณจัดการคุยกับคนอื่นเองที่อาจจะ แย่งชิงในความสัมพันธ์หรือต่อสู้ก็แล้วแต่คุณอะไรสิ่งเนี้ย <laughs> หมอมองเห็นถึง การที่ ไม่เข้าไปยุ่งกับที่มันเป็นปัญหาในความคิดของคุณอะเอาง่ายๆอะอาจจะไม่ได้รับฟังหรือคิดว่ามันก็เรื่องของคุณถ้าคุณคิดสิ่งนั้นก็แล้วแต่อะไรสิ่งนี้เหมือนจะบอกว่าไม่ได้แคร์หรือเปล่านะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้พูดออกไปก็ได้ว่าฉันไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็คนนี้ก็ โอเคไม่เป็นไรเวลาห่างไปเดี๋ยวปัญหามันก็คลี่คลายไปเองไม่ต้องไปแก้ไข คนคนนี้น่าจะเป็นสิ่งนี้นะคะ ถามว่าในตัวตนนะคะในตัวตนของคนคนนี้ถ้าคุณและเขาห่างกันหรือแยกกันเนี่ยถามว่า มันมีความรู้สึกเหมือนว่า อุปสรรคปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันเนี่ยในระยะเวลาที่ห่างกันไปเนี่ยมันน่าจะแบบไม่โกรธแล้วเนาะมันน่าจะกลับมาเจอหน้ากันได้อะไรสิ่งเนี้ยก็คือการคาดหวังที่อุปสรรคปัญหาอะไรในระหว่างกันเนี่ยมันคงจะหายไปตามกาลเวลาแล้วคุณอาจจะหายโกรธแล้วมะ ถ้าเขากลับมาเจอหน้าคุณอย่างเงี้ยน่าจะกลับมารวมกลุ่มกันได้หรือมาคุยพูดคุยอะไรสิ่งเนี้ยถ้ามาเจอหน้ากันนะคะในลักษณะของแต่ละคนอาจจะมีเรื่องราว story ที่ไม่เหมือนกันนะคะราศีตุลเนาะ คือแบบปล่อยนะไม่ อยู่เหนือดราม่านะคะ <laughs> นะคะ ปัญหาฉันไม่เอาฉันเอาแต่ความสุขนะฉันลอยลมบนลอยตัว เอาง่ายๆสมมุติว่าเหมือนว่าคุณและคนคนอื่นชอบเขา เขาก็จะไม่เข้ามาห้ามปรามหรือแยกย้ายอะไรสิ่งนี้นะคุณก็ทะเลาะกับคนอื่นไปเองโดยที่เขาลอยตัวเหนือดราม่า <laughs> นะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าเขามองคุณอย่างไรตอนเนี้ยเขาบอกว่าตอนนี้คุณนะ มีทีท่าแบบว่า จริงจังหรือขึงขังคล้ายๆเหมือนว่าเย็นชาใส่เขาถ้าความสัมพันธ์เนี้ยขยับอีก step หนึ่งไม่ได้คุณก็จะนะคะใจแข็งกับเขานะไม่ดูแลไม่ take care ไม่ support อะไรสิ่งเนี้ยหันหลังนะให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว นะ ทีนี้เรามาดูว่า ความรู้สึกของคนคนนี้ ตอนนี้นะเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเอ๊ะคุณทำท่าโกรธเขาเย็นชาใส่เขาจริงจังเนี่ยถ้าในอนาคต ถ้าเจอกันมันยังจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้ไหมนะคะเหมือนว่าเขาก็รู้สึกเหมือนว่าดีนะตอนที่มีคุณอยู่เขาก็รู้สึก ก็ดูตัวเองมีเสน่ห์นะก็มีความสุขคุณอยู่ในชีวิตเขามันก็ดีมีความสุขคนคนนี้ไม่ทำงานอะไรในความสัมพันธ์นะคะก็คือปกติคุณ action เขาก็รอสิ่งนั้นนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจตอนนี้ว่าคุณยังอยากจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ไหมบางคนก็คือคุณอยู่ก็อยู่อย่างนั้นแหละหรืออยู่เป็นตัวเลือกทางเลือกได้ด้วยนะคะและอยู่ทำให้ชีวิตเขามีความสุข เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามา support หรือมีไว้ดีแต่ถ้าไม่มีไม่ดีนะคะเอาง่ายๆสมมติเหมือนเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย คนคนนี้เราชอบใช่ไหมคะแต่เราเป็นคนเรียนเก่งไงใช่ไหมเขาก็ให้เราทำรายงานให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆในชีวิตนะคะว่าโอเคถ้ามีชาวราศีตุลลัคนาตุลอยู่ดีมีเพื่อนมีคนทำจดเลคเชอร์ให้มีคนทำรายงานมีคนปริ้นงานเวลาที่เราไม่มาเรียนเขาก็มาบอกรายงานการบ้านอะไรสิ่งเนี้ยไลน์มาบอกอะไรสิ่งเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ ความเอาใจใส่หมอเห็นถึงสิ่งนั้นที่คุณน่าจะเคยทำให้เขาบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะอันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างแต่ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ดูแล take care ไม่ได้หวั่นไหวไปกับเขาไม่ได้อ่อนไหวแล้วใจแข็งอะแบบว่าก็มันวุ่นวายอะคือมีคนนี้อยู่มันวุ่นอะนะคะบางทีเราอาจจะเห็นเขาคุยกับคนนู้นคนนี้เราก็ไม่รู้เราก็คิดมากนะเหมือนว่าเราจะสู้กับคนนั้นได้ไหมแล้วเขาจะเลือกเราไหมเราก็คิดไปเยอะอะไรสิ่งเนี้ยเขาก็เลยอยู่ลอยตัวเหนือดราม่านะไม่ได้รับรู้อะไรกับเราอะนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วย ทีนี้ บอกว่าถ้าไม่มีคุณอะมันก็ไม่ดีนะเห็นไหม อ่ะคุณเคยทำสิ่งไหนให้เขาอะพอไม่มีคุณมันก็ไม่ดีใช่ไงอาจจะเคยขับรถไปส่งไปรับไปส่งเคยอาจจะแบบโทรถามห่วงใยเป็นห่วงนะหวังดีปรารถนาดีแบบเป็นพื้นที่ safe zone ปลอดภัยเวลาไม่สบายใจคุณก็เขาก็โทรหาคุณได้มา support สนับสนุนอยู่เคียงข้างอะไรสิ่งเนี้ยให้คำแนะนำเป็นความสุขของเขาที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนมันแค่ไหนอะนะคะเพื่อนๆมันเหมาะมันคิดสิ่งเนี้ยนะคะถ้ามีคุณอยู่อะดีกว่า คือคุณรู้ออกไหมบางคนนะไม่ได้เป็นแฟนเรานะแต่มีอยู่ในชีวิตอะแม่งดีเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ได้อะนึกออกคุณนึกออกไหม คุณก็อาจจะมีเคยครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอะมีใครมาสนใจเราอะแต่เราแม่งก็ไม่ได้ชอบมันที่สุดหรอกแต่เราก็อยากให้มันทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ เนี่ยถ้าใครมีประสบการณ์ที่เรียนมหาลัยแล้วถ้าเราเป็นตัวท็อปแบบ เราหน้าตาดีอะนึกออกใช่ป่ะเราก็จะมีใครมาชอบเราแล้วเราก็จะมีคนที่จดเลคเชอร์มีคนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มีคนซื้อกาแฟให้จองเก้าอี้ให้เซ็นชื่ออะไรสิ่งเนี้ยอันเนี้ยยกตัวอย่างเนี่ยเอาคล้ายๆคล้ายๆนะก็ไม่เชิงรังเกียจแต่มันมีผลประโยชน์ที่ดีกว่านะหมอมองเห็นสิ่งนั้นแต่บางทีมันอาจจะ ก็คุณต้องพิจารณานะว่าสิ่งที่หมอยกตัวอย่างอ่ะมันไปเทียบเคียงกับชีวิตคุณไหมเช่นเราไปรับไปส่งแต่บางทีเราก็อาจจะมีอะไรกับเขาแต่เขาก็ไม่ให้เราเป็นแฟนสักทีมันก็ลอยชายไปลอยชายมาคุยกับคนนู้นคนนี้เหมือนตัวเองโสดนะโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆอ่ะนะคะเวลาที่คนที่มีเสน่ห์มากๆที่คิดตัวเองสิ่งเนี้ยเขาอาจจะเป็นสิ่งนั้นแล้วคุณก็มาสนใจเขาพอคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วดึงพลังงานกลับไปอ่ะความ proud ของเขาอ่ะคุณนึกออกใช่ปะเวลาที่มีคนมาชอบเราเราจะ proud นะเราจะรู้สึกโอ้โหฉันดูหล่ออีโก้แล้วก็จะสูงขึ้นใช่ไหมเอ้ยฉันก็ตัวท็อปเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมพอคนไม่มาสนใจเราเราก็ความเป็นตัวท็อปเราก็ลดลงความ proud หรือความมั่นใจมั่นหน้าเราลดลงคุณสังเกตใช่ไหมอันเนี้ย คนเนี้ยกำลังรู้สึกสิ่งเนี้ยมันรู้สึกเฮ้ย ไม่ใช่อ่ะคนนี้เคยมาเติมเต็มให้เราแล้วตอนนี้ไม่มีมันไม่ดีว่ะ <laughs> นะคะหมอรู้สึกสิ่งนั้นนะ นะ คนนี้นะเขาคาดหวังการที่คุณน่ะนะคะพุ่งหาเขานะ <laughs> เคยชินความพุ่งนะพุ่งหาเขาแล้วก็อยากได้ความสบายใจ และก็นะคาดหวังว่าถึงเขาโสดหรือคุณโสดเขาก็อยากมีคุณนะเป็นพื้นที่ safe zone ปลอดภัยเอาง่ายๆแหละเขายังอยากมีคุณในชีวิตนะเอาไปเลยเอาสิ่งนี้ไปเลยแล้วกันนะคือเหมือนว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะที่เราจะลอมชอมอ่ะ มันเหมือนคนที่แบบ หมอไม่อยากพูดคำนี้เลยแม่งทำลายน้ำใจจิ๊บเป่งเลยอ่ะมันเซนขึ้นมาในหัวนะหมอขออนุญาตพูดนะ <laughs> ราศีตุลไม่โกรธนะไม่โกรธหมอแจนนะ คือกูไม่ได้อยากเอามันเป็นแฟนอะแต่เวลามีมันแล้วดีในชีวิตกูอะเข้าใจปะ <laughs> หมอไม่อยากพูดเลยมันคำพูดที่คนคนนั้นส่งมาเหมือนพลังงานความเห็นแก่ตัวจิ๊บเป่งเลยอะแบบ เฮ้ยฉันมีคนนี้แล้วมันดีอะ เอาง่ายๆอะอย่างน้อยๆก็สบายใจอย่างน้อยๆก็มีคน support สนับสนุนเห็นไหมถึงฉันโสดแต่คนนี้มาสนใจฉันน่ะฉันก็รู้สึกตัวเองมีเสน่ห์ไงเห็นไหมคำพูดมันก็ย้อนกลับไปอีกอะเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะมีการติดต่อสื่อสารนะมีการห่วงใย ให้ค่าคือแบบเขาอยากให้แบบ คุยกันแบบสบายๆอ่ะเธออยู่ในชีวิตฉันแบบนี้แหละมันดีแล้วมันดีอยู่แล้วที่มันเป็นทุกวันเนี้ยแต่คุณอาจจะบอกมันไม่ดีว่ากูไม่ชอบอะไรสิ่งเนี้ยแต่คนนี้อาจจะบอกว่าก็มันก็ดีอยู่แล้วนี่ไงเห็นไหมเราก็โสดเธอก็โสดแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่ยังมีอยู่กันอยู่ในชีวิต เธอก็สามารถจะเลือกใครก็ได้ฉันก็สามารถคุยกับใครก็ได้อะไรสิ่งเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ ความสบายใจหรือสิ่งที่ คนนั้นน่ะได้รับจากคุณน่ะ แบบไม่อยากเสียคนที่ทุ่มเทนะหมอว่านะอันเนี้ย The Star ขึ้นเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วไพ่ The Star นะน้ำสองแก้วที่คุณมีคุณให้เขาดื่มหมดเลยอะคิดแค่นี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ หมออธิบายขยายความไพ่อะชัดเจนนะคะ ง่ายๆเลยอะคนที่แบบมันดีกับเรามากๆแล้วบางทีเราก็รู้ว่าเราไม่ได้รักมันอะเราอยากเอามันไว้ในชีวิตไหมสมมติวันหนึ่งมันหายไปอะเอาความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อะไม่มีใครบรรลุอรหันต์นะคะถ้าเราพูดในเรื่องความรักหรือดูดวงเกี่ยวกับไพ่อะมันมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆทุกคนแล้วว่า ว่ากูอยากเอามันไว้อะอันเนี้ยเขาก็รู้สึกสิ่งนี้กับคุณอะไม่อยากให้ราศีตุลหายไปอะมีราศีกุมขึ้นมานะคะ ไม่ดีอะดูดิมันเหงาเห็นไหมเนี่ยมันรู้สึกเศร้าเหงาอะเพราะว่าความพาวมันลดลงอะมันแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวเองเลยเฮ้ยเมื่อก่อนฉันรู้สึกเป็นคนสวยหรือเป็นคนหล่อรู้สึกเหมือนมีเสน่ห์อะเพราะว่าราศีตุลมาชอบฉันไงตอนนี้ราศีตุลมันไม่ว่าชอบฉันแล้วอะไม่ดีเลยว่ะแม่งใจฝ่อไปเลยอะ <laughs> ทำไมตอนนี้ฉันไม่สวยแล้วหรอทำไมตอนนี้ฉันไม่หล่อแล้วหรอ <laughs> ดูสิไม่มีความสำคัญกับเธอเลยมันก็เลยเศร้าแบบ เฮ้ยไม่ดีเลยเห็นไหมคะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เอาละค่ะนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะราศีเมื่อกี้บอกไปหมดแล้วนะราศีกุมราศีมังกรราศีเมษนะคะราศีสิงห์นะไม่รู้นะราศีบางทีอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ไม่จำเป็นนะคะเพื่อนๆนะ ก็เอาละค่ะประมาณนี้บางทีอ่ะเราต้องพิจารณาสมมติว่าในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราให้จนเกินไป อย่าพยายามเป็นคนดีเพื่อให้เธอรักนะคะไม่ได้สมหวังจริงๆ ถ้าเราเป็นเพื่อนเขาให้สถานะเพื่อนเอาทำแค่ที่เท่าที่เพื่อนอย่าเอาพลังงานความรู้สึกที่เรารักเขาเราอยากได้เขาเป็นแฟนนะแล้วทำสิ่งนั้นน่ะเกินกว่าสิ่งที่เราได้รับมาสิ่งนี้มันเหมือนเป็นบทเรียนหรือให้เราเรียนรู้ที่จะเติบโต กับการใช้เหตุผลเดี๋ยวนะคะเหตุผลกับอารมณ์ความรักความรู้สึกมันแยกกันอะ หัวใจอะมันไม่ฟังอะสมองกับเหตุผลมันบอกว่าเขาไม่รักมึงอย่างเงี้ยเห็นไหมคะแต่หัวใจมันฟังไหมอารมณ์ความรู้สึกมันฟังไหมมันไม่ฟัง <laughs> เวลาที่เรามีความรักปุ๊บเรามักเป็นเด็กเลยอะค่ะเราไม่ฟังใครอะเขาดีที่สุด <laughs> มันใช่ไปหมดเลยเขาไม่มีอะไรไม่ดีกระทั่งเวลาหมอแจนอธิบายในภาพแบบบางทีอาจจะว่าหรือจิกกัดคนของคุณน่ะสักนิดหน่อยบางคนน่ะ แม่งมาโกรธหมออีกอะคอมเมนต์ด่าหมออีกอะ <laughs> หมอขำมากเลยนะคะ อย่าจิกกัดหมอเลยหมอขอร้องเถอะถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ดีกับเราแล้วหมอพูดตรงมันสะท้อนใจคุณหมอไม่ได้ทิ่มแทงใจคุณเนาะเพราะหมออ่านและแปลตามไพ่คุณต้องนึกด้วยนะว่าหมอไม่รู้จักคุณราศีตุลและหมอไม่รู้จักคนของคุณใช่หรือเปล่าแล้วมาพูดเล่าเนี่ยเห็นไหมจากไพ่นะไม่ได้บอกเรื่องของคุณโอเคป่ะให้เข้าใจตรงกัน บางคนมันวิบไงแบบมันโมโห <laughs> มันโมโหคนนั้นแล้วมันมาด่าหมอแจนะคุณเข้าใจนะ หวังว่าราศีตุลคงไม่เป็นแบบนั้นนะ <laughs> เอาละค่ะนะก็ขำๆนะคะไม่ต้องซีเรียสมากมายส่วนใครที่อยากเอาคำตอบเป็นของคุณเองหรือคุณมีคำถาม ว่าเฮ้ยหมอแจนไอ้เรื่องนี้มันเหมือนคล้ายเรื่องหนูเลยอ่ะหนูจะทำยังไงดีกับชีวิตปรึกษาได้เดี๋ยวจะให้ไพ่ ให้คำแนะนำหรือว่าเราควรจะทำตัวแบบไหนถ้าเราเป็นสิ่งนี้แม่งก็ได้สิ่งเดิมแต่ถ้าเราเป็นแบบคนใหม่นะมันก็จะได้สิ่งใหม่นะคะเอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลและลัคนาตุลอยู่ตรงนี้ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะเข้าใจตรงกันด้วยพลังงานสลับเป็นคุณเป็นเขาเขาเป็นคุณได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ